สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาลูกหลานมิตรและบริวาร รวมถึงชาวราศีกุม ลัคนากุม สวัสดีท่านเศรษฐีทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านมากบารมีทุกท่าน ชาวราศีกุมลัคนากุม นอกจากมากบารมีแล้ว เป็นดาว sixth sense เป็นดาวอ่านคนเก่ง แต่อ่านคนเก่ง แล้วคุณจะไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขา หรือคุณจะไปเอารัดเอาเปรียบเขา หรือจะไปทำร้ายเขา เป็นกรรมของท่าน เป็นกรรมของท่าน กรรมมีจริงไหม ไม่รู้ แต่สำหรับส่วนตัวเชื่อมาก เชื่อมาก ก่อนจะมาถึงทุกวันนี้ค่ะ ดาวท่านผลักไปเรียนรู้วิชาชีวิต ก็เรียกว่าก็น่าจะจบระดับด็อกเตอร์แล้ว <laughs> วิชาชีวิตนะคะ ส่วนวิชาการยังงมๆอยู่ <laughs> ยังงมๆอยู่ ดาวประจำตัวของท่าน เข้าบ้านตนเองในรอบ สิบแปด ปี ตั้งแต่วันที่ ห้า พฤษภาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวประจำตัวเข้าบ้านตนเอง ย่อมเป็นตำแหน่งที่มั่นคง พอเป็นตำแหน่งที่มั่นคง ก็ส่งเสริมให้เราดูดีไงคะ แต่จะดูดีมากดูดีน้อยล่ะ วันอาทิตย์กำลังอยู่ในข่ายเจริญเลย เนี่ยผู้มากบารมีตัวจริงกำลังจะมีชื่อเสียง กำลังจะมีเครดิต กำลังจะเป็นผู้สมัครกำนันก็คงจะได้รับเลือกตั้ง สมัครผู้ใหญ่บ้านก็คงจะได้รับเลือกตั้ง สมัครสสบางท่านก็คงจะได้รับเลือกตั้ง ปีหน้าปีเจ็ดสิบนะ แต่ดาวท่านอยู่ปีครึ่ง อย่าลืม แล้วคำทำนายจะเป็นจริงหรือไม่ ก็อยู่ที่พื้นดวงของท่าน คนเกิดวันจันทร์ หลังจากที่งกงเงินเงิน ทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน บางคนตอนนี้เริ่ม บางคนตื่นตัวในชีวิตตนเอง เอ้ย ฉันต้องการอะไร ฉันอยากจะเป็นใคร หรือบางคน โอ้ รู้สึกว่าเธอทำไมฉันขยันขันแข็ง ศัลยกรรมตัวเองเหลือเกิน หรือบางคนขยันขันแข็งในการทำงาน หรือบางคนคึกคักคึกคืนในการสร้างบางสิ่งบางอย่าง ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านแล้วค่ะ ดาวของท่านส่งเสริมให้ท่านคึกคักคึกคืนในเรื่องของอะไร มีภารกิจหน้าที่ที่เกี่ยวกับตัวเองอะด้านไหน คนเกิดวันอังคาร ราศีกุมลัคนากุมอ่ะตัวจะอวบอ้วน คือธรรมชาติราศีกุมอ่ะตัวใหญ่อยู่แล้ว แต่ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีตัวอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ก็ถือว่าการเกิดวันอังคารลัคนาราศีกุมลัคนากุมอ่ะตัวท่านจะจะสูงใหญ่แล้วก็ผิวคล้ำ แต่จะคล้ำมากคล้ำน้อยขึ้นอยู่กับดวงดาวอีกทีหนึ่งนะคะ พอดาวราหูเข้ามา ท่านมีความภูมิฐานขึ้น ภูมิฐานเรื่องอะไร อันดับแรกร่าง จะอิ่มหนำสำราญ ตัวโตเอาตัวโตเอาคุมร่างกายด้วยนะคะ หรือบางคนเรียนเรียนสำเร็จ แล้วรู้สึกโล่งเราเราเรียนสำเร็จ หรือบางคนได้งานบางสิ่งบางอย่างทำแล้วสำเร็จแล้วรู้สึกว่าแฮปปี้มาก หรือบางคนมีครอบครัว มีความรัก แล้วก็รู้สึกว่าเติมเต็มชีวิต คนเกิดวันพุธกลางวัน การเดินทางของดาวราหูเข้าบ้านตนเอง คนที่โชคดีอันดับหนึ่ง เฉพาะคนที่ดวงดีนะคะ คือคนเกิดวันพุธกลางวัน เพราะอะไร เพราะดาวราหูท่านคือเงิน คือทรัพย์สิน คือความโชคดี คือความสุขสบาย คืออะไรอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงมากๆ ของฟรี แต่ท่านจะได้ฟรีเรื่องอะไรขึ้นอยู่กับดวงของท่านอีกทีหนึ่ง ได้เมียพีได้ได้เมียฟรี ได้ผัวฟรี ได้ลูกฟรี ถ้าถ้าเราต้องการ <laughs> มันก็โอเคนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการล่ะ มันจะกลายเป็นภาระ เออ ถ้าได้เงินได้ทอง ลงทุนไปแล้วเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนไปศัลยกรรมเสริมสวย ทำโน่นทำนี่กลายเป็นความงาม หล่อขึ้นอย่างเงี้ย หรือบางคนได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราพอใจ คนเกิดวันพฤหัสบดีสุขภาพดีขึ้น วิถีชีวิตดีขึ้น วิถีชีวิตมั่นคงขึ้น แต่จะมั่นคงตลอดไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคล ดิฉันทำนายแค่ภาพรวมทุกคนทุกราศี คนเกิดวันศุกร์อยู่ในข่ายแก้ปัญหา ก็เอาใจช่วย ปัญหาหนักปัญหามากปัญหาน้อย สรุปแล้วก็คือกรรมจากอดีตชาติ ถ้ามันไม่ใช่กรรมจากอดีตชาติ ท่านก็เลือกหนีจากวันศุกร์คนวันศุกร์ราศีกุมลัคนากุมมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ แต่เสน่ห์มันเป็นเสน่ห์ฉาบฉวย ยกเว้นพื้นดวงจะดี พอเราได้บางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะคงที่หรือไม่ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านอีกทีหนึ่ง คนเกิดวันเสาร์ราศีกุมลัคนากุมโอ้คุณกำลังเบ่งบาน มีโชค มี มี อำนาจ มีสิทธิ มีฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ขึ้นบางสิ่งบางอย่าง คนเกิดวันพุธราหู ราศีกุมลัคนากุมคุณเป็นดาวราหูสองเด้ง ดังนั้นคุณก็จะมีพฤติกรรม ถ้าเป็นมาเฟียก็เป็นมาเฟียเต็มที่ ถ้าเป็นผู้มากบารมีก็ทุกคนจะเกรงขาม เป็นเศรษฐีเก่าที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก เจริญรุ่งเรืองถาวรหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านอีกทีหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆสำหรับ ใครที่เป็นแฟนคลับใหม่ยังไม่เคยได้ฟัง การเดินทาง ของดาวศุกร์ เข้าสู่เรือนภพที่เก้า เรือนแห่งความสมหวัง เรือนแห่งความปรารถนา เรือนแห่ง ความตั้งใจ เรือนแห่งปณิธานความมาดมั่นว่าฉันจะเอาอะไรได้อะไร ดาวเจ้าของเรือนท่านมาแล้ว ประกอบกับดาวประจำตัวของท่านกำลังเบ่งบาน ดาวแห่งความสำเร็จก็เข้าบ้านตนเอง แล้วดาวนั้น คือดาวศุกร์ ดาวแห่งการเงินความรักความอบอุ่น ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากของชีวิตมนุษย์เรา ใครขาดความรัก เจอแน่ ใครขาดเงิน กำลังจะสมหวัง ใครอยากได้เพชรได้พลอยกำลังหลั่งมาเทมา ใครอยากให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรือง มันมีโอกาสสูงมากเลยค่ะ แล้วเหมือนที่บอก อังคารเข้ามารอละ ที่เรือนภพที่สิบ โอ้ ดาวในต้นเดือนพฤศจิกายนค่อนข้างจะแข็งแรงอย่างหนักเลย แข็งแรงหลายดวง แล้วดาวการเงินของท่านเนี่ย คำว่าอุดเนี่ย มันคือก้อนใหญ่รออยู่ แต่ต้องอาบเหงื่อต่างน้ำหน่อย เรียกว่าต้อง แย่งชิงหน่อย ต้องแข่งขันหน่อย ใครเทรดหุ้นเทรดหวยเทรดทองก็ตื่นเต้นเร้าใจหน่อย มันฟูฟูฟูมันฟูฟูฟูอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมันจะพลาดไปก็ไม่ได้ ไอ้พวกรอช้อนซื้อทั้งหุ้นทั้งทั้งทองนะ รอช้อนซื้ออยู่ ไม่รู้จะเข้าจังหวะไหน รอให้มันแดงเถือกลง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 จะได้ช้อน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 ซื้อ แต่มันดิ่งหัวดิ่งหัวขึ้นดิ่งหัวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ท่านเป็นดาวฉลาดหลักแหลม ท่านเป็นดาวที่อยู่ในข่ายอ่านขาด วิธีดับดาวราหูไม่ให้ซ่ามาก เช่น หนึ่งไม่โลภมาก ไม่หวังผลประโยชน์มากเกินไป เศรษฐีไง นิสัยเศรษฐีเก่า คนเศรษฐีอ่ะ มันใจดีซะที่ไหนล่ะคะ ยิ่งคนทำธุรกิจน่ะ ธุรกิจมันต้องรอด มันต้องเอากำไรเท่านั้น มีอะไร สินค้าก็ต้องลงทุนไป การดำเนินงานก็ต้องมีลูกน้องลูกจ้าง อู้ถ้ามีลูกน้องเยอะๆนี่ปวดหัวเลยเจ้าของกิจการน่ะ จะทำยังไงให้รอด มันต้องคิดเรื่องผลประโยชน์เยอะๆ อย่างเงี้ยค่ะ คน คนรวยอ่ะ ธรรมชาติของคนรวยอ่ะ คงไม่ใจดีแหละ คงไม่ใจปั้มอ่ะ ต้องขี้เหนียวอะค่ะ มันต้องเอาตัวให้รอดน่ะ ดังนั้น ถ้าจะ ถ้าท่านยังใช้พฤติกรรมของดาวราหู ซึ่งหนึ่งโลภ หวังผลประโยชน์เกินไป หรือคิดจะเอาแต่ได้ ถ้าเอาแต่ได้พอเหมาะพอควร สมมุติ ช่วงเนี้ย ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความสำเร็จ เข้าบ้านตนเองอ่ะ เกือบปีกว่าๆเกือบสองปีไหม ตรงเนี้ยที่เข้าตรงเนี้ย แล้วก็เป็นเรือนภพที่ดีของท่านด้วย แล้วการเงินของท่านกำลังก้อนใหญ่อยู่ด้วย อ้าว ภารกิจหน้าที่การงาน โอ้ เข้าบ้านตนเองกำลังคึกคักคึกคืน กำลังดาวประจำตัวของท่านกำลังเบ่งบานเลย ด้านดีนะคะ ด้านดี กำลังเบ่งบานเลย อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะต้องมีทุกขลาภหน่อย เตรียมตั้งรับ อาจจะได้อย่างเสียอย่าง คนเกิดวันจันทร์ โอ้โห แบบ โอ้ ไม่มีใครเก่งเกินคนวันจันทร์เลยช่วงเนี้ย อ่า เบ่งบานเต็มที่เลย ขยันขันแข็งคึกคักคึกคืน โอ้ จัดการบริหารบางสิ่งบางอย่างได้ดียอดเยี่ยม สุขภาพก็แข็งแรง ไม่ได้เอาดวงท่านมาอ่านนะคะ อันนี้อ่านแค่ดาวจร แต่ดวงส่วนตัวของแต่ละบุคคลก็มีอีกแบบนึง คนเกิดวันอังคาร ความตั้งใจบางสิ่งบางอย่างอะสำเร็จ ท่านกำลังจะทำอะไรล่ะ แต่ดาวศุกร์อะคือการเงินกับความรักไง สายการลงทุนหรือเปล่า อ่า อย่างนั้นท่านก็คง ถ้า ถ้าจังหวะดีๆสำหรับสายหวย สายหุ้น สายเทรดทองนะคะ สายเล่นคริปโต มันก็คงจะเป็นช่วงที่ทำเงินได้ในระดับหนึ่ง คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวัน เหมือนที่บอกว่า เอามันมีปัญหานิดนึง สูสีกับคนเกิดวันอาทิตย์ไหม ที่บอกว่าเป็นทุกขลาภ หรือท่านยืมเงินมา ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ซื้อทางแล้วก็กลายเป็นหนี้ ก็ปกติ หรือไปยืมเงินคนอื่นมาเพื่อมาทำกิจการบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะต้องขายบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเอามาทำบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเป็นเด็กนักเรียนก็ระวังการกระทำของตนเอง คนเกิดวันพฤหัสบดี ดาวประจำตัวของท่านกำลัง รู้สึกว่า กำลัง มีความมั่นคง มีความมั่นใจ สุขภาพ ชีวิตการงานการเงินมันโอเค แล้ว ดาวภารกิจหน้าที่การงานก็เข้าบ้านตนเองเอาดาวแห่งความสำเร็จอำนาจวาสนาก็เข้าบ้านตนเองมีบุญเก่าแหละ นะคะ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ มันรวยคนละแบบ กับ กับคนเกิด วันจันทร์ นะคะมันรวยเป็นช่วงที่พีคมากของคนเกิดวันศุกร์แต่อย่าลืมตัดความโลภ ตัดความหลง ตัดอะไรที่มันมากๆลงหน่อยเป็นการดับดาวทักษะกาลกินีที่เคยผิดพลาดมาเพราะว่าโลภแล้วก็หวังแล้วก็นู่นนี่นั่นเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นช่วงที่ดีมากของคนเกิดวันพุธกลางวันเอ้ยของคนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันเสาร์ ชื่อเสียงบารมีการเงินการทอง ความเจริญรุ่งเรืองบางสิ่งบางอย่างกำลังปรากฏที่เด่นชัด ท่านฮึด จะไปไหนมาไหนล่ะก็เรียกว่าท่านฮึดพร้อมที่จะลุยจะสู้จะสร้าง คนเกิดวันพุธราหู ปัญหาของคนเกิดวันพุธราหูมันมีตัวเดียวก็คือ ดาวพฤหัสบดีซึ่งทักษะเดิมก็คือ มันเป็นเรื่องของหัวสมองก็อาจจะใช้หัวสมองหนัก ในการทำให้ชีวิตตัวเองเจริญรุ่งเรืองหรือบางคนกำลัง set up กำลังทำกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างไงคะก็อาจจะหนักหน่อยอย่างนี้เป็นต้นแต่ถามว่า ยกเว้นคนเกิดวันอาทิตย์กับวันพุธกลางวันหน่อยช่วงนี้แล้วก็อันดับสามก็คือ คนเกิดวันพุธราหูพุธกลางคืน นอกนั้น นอกนั้นดาวจรภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะจงเอาดวงท่านมาเปิดนะก็อยู่ในข่ายบวกแล้วก็อยู่ในข่ายเฮง ในเดือนพฤศจิกายน ดาวอยู่ในที่ดีมาก นะคะเอ้ยคนอ่านดาวก็รู้สึกใจชื้น ใจชื้นเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันได้ทำนายดีไง ทำนายร้ายอ่ะ ถ้าคนรับฟังได้มันก็โอเค จะได้ตั้งรับแต่บางครั้งอ่ะ ไปฟังด้านร้ายเหมือนที่ฉันชอบพูดตามการโคจรของดวงดาวใช่ไหมเวลามันร้ายอ่ะ คือคนฟังอาจจะวิตกกังวล นะคะอาจจะวิตกกังวลดังนั้นถ้าหมอดูอื่นเขาพูดดีๆพูดเพราะๆพูดให้ให้กำลังใจผู้คนน่ะมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ว่าความจริงเราจะไม่ได้ไง แต่ความจริงในต้นเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยากได้อะไรอะคะอยากสร้างอะไรอยากทำอะไร ท่านเห็นโอกาสนั้นไหม ลองพิจารณาดูนะคะ